ผู้สาว กินขนมครับ กินขนม ซื้อตลาดเช้า เบิ่งผู้สาวนำ
โอ้โห
เอ้ย ทีมงานปั่น
บ่แม่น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 
บ่ นั่นคือภาคไหน อยู่นี่แหละคลองข่อยอยู่ นี่แหละจอนี่แหละมาเอานี่แหละเฮา อยู่หม่องนาห้องพัก เขามาเอาเครื่องครับเอาเสื้อผ้า เอาของครับ <laughs> เขาจะไปนั่งรถอยู่ในตลาด นี่ได้ไอ้ดิ ครับ โอ้ย <laughs> นี่แหละ นี่ซ้ำนี่แหละครับ ครับกองเล็กๆน้อยๆ บ่นะดอกเสื้อผ้า เอาน้ำกันเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
เครื่องคนละ40เนาะ
40 บาท
40,000 กีบ
40,000
40,000 กีบ
แม่นบ่
เออ 40,000นั่นแหละ40,000
40,000
40,000 กีบ
เกือบร้อยเนาะ
เกือบร้อย
บรรยากาศตลาดเช้าครับตลาดสวรรค์ชัยเนาะเพื่อนๆเนาะ เฮาสิเดินทางไป เซโปนเนาะเพื่อนเนาะเฮาสิเอาเสื้อกันหนาวไปให้เด็กน้อยแล้วก็ สมุดเล็กๆน้อยๆไปให้เด็กน้อยเนาะเพื่อนเนาะมันหนาวแล้วเฮาก็เลย ข้ามมาเมื่อคืนนี่เพราะว่าเฮาต้องเดินทางแต่เช้าเพราะว่านัดกันออกมารับประมาณตอนเที่ยงตอนบ่ายเนาะถ้าเฮาไป สายมันสิไปฮอดพุ่นประมาณ6 โมงแลงแต่ถ้าเฮามาตอนเช้าเฮามานอนอยู่ขนส่งนี่มันสิไปฮอดพุ่นประมาณเที่ยงหรือว่า บ่ายโมงเนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะพายางชมตลาดสวรรค์ชัยก่อนครับไปหาเบิงแนวกินก่อนเพื่อนไปหาเบิงกับเขาวก่อนเนาะครับเนาะไปหากิน แนวกินแนวอยากก่อนเนาะครับผมบรรยากาศตลาดเช้า
เอาอย่างนอก
อ่าฮะอันนี้เบิร์ดหรอวะ
ยัง
อันนี้เขาเอิ้นกล้วยยังไง โอ้ ซื้อกล้วยทอดกินครับ ก่อนสิเดินทางเนาะ นะครับเรากำลังถอดใหม่ๆ ขายได้ อ่ะ
วันละพัน
โอ้ก่อนละพันบ่
พันกีบ
พันกีบเนาะ
พันบาท
เอา10,000ก็ได้
เอา10,000เลยเรา
ครับเราถอดใหม่ๆเลย อยู่ข้าง เขา ข้างหลังตลาดสวรรค์ชัยเนาะ
โอ้ใครไม่ต้อง
<laughs>
แต่ว่าจะขี่ แต่ว่าจะขี่ที่จะซ่าเนาะจะเข่าเรื่อง
นี่ว่าครับนี่แม่นเนาะ
ธรรมดาเราขี่ว่าอยู่
ครับผมขอบคุณครับ
เนี่ยผู้ขายพักเนี่ย
<laughs> เอาสิรอเบิ่งพักรอเบิ่งตลาดนี่แหละครับ
แล้วมาลองเบิ่งตลาด
สิไปเซโปน โอ้นะครับพักพื้นบ้านเฮาเนาะ งามๆทั้งนั้นเนาะ
งาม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 
พักพื้นบ้านเฮาครับ งามๆเลย เขาได้ กล้วยทอดครับ
เช้าขายเปล่าเนี่ย ยกช่องนิ้วอีก
บรรยากาศ เสียกันหนาว ตัวได้ไดเนี่ย
ตัว50
โอ้ตัวละร้อยเนาะประมาณ100เนาะ โอ้ตัวละ
จัน
ตัวละ50,000เนาะ
แม่น
กับบ่แพงเนาะ50,000ร้อยก็ถือเป็นเงินไทยก็100เนาะ โอ้ขอบใจได้เด้ อย่างตลาดเช้าครับเพื่อนๆครับ ทางนี้มันจะเป็น ด้านหลังของตลาดสวรรค์ชัยเนาะมันจะเป็นอาหารพื้นบ้านครับ อาหารพื้นบ้านหลายๆ เข้ามาดูเลยแหละครับเข้ามาบ่อยๆตลาดนี่ เพราะมันเป็นทางที่เฮาสิมาถารถไปหันไปนี่เนาะเพราะว่าตลาดสวรรค์ชัยนี่คือ มันสิมีรถแยกไปหลายๆเมืองของ สวรรณเขตเนาะหลายๆเมืองครับ บรรยากาศ สิมีปลาครับ ปลาปลาสด
อีว่าเอาได้ว่าเดี๋ยวจังอีสานเดือจนเขาไปซื้อมาซื้อภาษาอีแล้วเขา
ดูครับ ปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ปลาน้ำโค้งเขาเนี่ยเนาะครับเนาะ โอ้ปลาน้ำโค้งมีแต่ตัวใหญ่ครับอันนี้เขาเอิ้นปลาหยังนี่ครับปลาเพียบ่นี่
แม่นปะพี่
โอ้ปลาเพีย โอ้ขอบคุณครับ มาย่างเมืองตลาดแถวนั้นมีแต่พวกกล้วยครับกล้วยหลายๆ ตลาดนี่เฮามาดูอีหลีเพื่อนเฮามาบ่อย ครับซื้อกล้วย เบิ่งโอ้บักม่วงหลายแท้เนาะ บรรยากาศ หนาวหนาวครับเฮาอาบน้ำมื้อเช้านี่
อันใดแหละ
นี่คือผักครับ บักข้าวโพดบักซีรีบ้านเฮาเนาะหลายแท้ สุดครับ ผักมีบักกอกนำแม่นบ่ หนาวครับหนาว เฮาไปถามเพิ่นรถออก8 โมงกว่าว่าซั่นแต่เฮาก็ ต้องไปถามเบิ่งเพิ่นอีกเทื่อนึงครับบ่แน่ใจเนาะอยากเพิ่นไปป่าเนาะ เพราะต้องเดินทางไปฮอดประมาณให้มันฮอดตอนเที่ยง อย่างช้าสุดก็ฮอดตอนบ่ายเนาะเพื่อนเฮาก็เลยพาเพื่อนย่างชมตลาดซะก่อน ย่างเบิ่งตลาดซะก่อนเนาะ โอ้
จะหลายคน
โอ้ปูเนาะปูนาเฮาได้นี่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นกระปูนา
หลายแท้
เออหลายแล้วเนาะหลายคนพูด
หลายคนขุดเนาะ
หลายคนพูดมาโฮมใส่กัน
นี่ครับปูนาเต็มเลย
อืม
หลายคนขุดเพิ่นก็ไปซื้อโฮมกันเอาเนาะ
โฮมกันผู้ละห้าผู้ละสิบแหละ
ผู้ละ5ผู้ละ 10ก็ได้หลายขึ้นเนาะครับเนาะ
หลายขึ้นหลายขึ้น
โอ้ครับครับปูหลายหลายครับปูนาอาหารพื้นบ้านเนาะเพื่อน ครับ เบิ่งส้ม ผลไม้
เออพี่น้องตาอยู่บ้านนั่นเชียงแล
ค่ะเอ้ยมายังก็ โอ้
โอ้ย
เอออย่าลืมหมักโม่บอกคนน่ะ
ตลาดเช้า ของขายหลายหลายเพื่อนที่เฮามานี่เนาะเฮาสิเห็นพวก หอยที่แถวบ้านเฮามันเบิดแหละเนาะหอยปังเนาะ หอยปังแถวบ้านเฮามันบ่มีแล้ว เดี๋ยวยางชมตลาดจักหน่อยเฮาก็สิไปถารถครับเพื่อนๆครับ
ไปก่อนเด้อ
ยางเบิ่งครับรถพักนะครับเป็นรถ10ล้อ10ล้อเลยมาจอด ขนของลงนี่เนาะ นี่ครับ อาหารพื้นบ้านผักหลายมากๆเลย บรรยากาศตอนเช้าครับคนหลาย หนาวแล้วครับ นี่ครับไก่นี่
เอาออกให้ได้ออกให้ได้เด้อ แค่นั้น
โอ้ครับ เบิ่งครับปลา แถวนี้มีแต่ปลาเพื่อนปลานิลเนาะ ปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ๆเห็นบ่ครับ
สองสองหกหก
ปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ๆ เพิ่นลงบ่ทันเบิดเนาะเพราะมันยังเช้าอยู่ครับ6 โมงกว่า ลงยังไม่หมดเลย6 โมงกว่า
จังสวยจังไหนจังเอามา
โอ้ช่วงนี้ปูครับปูหลายๆช่วงเพิ่นขุดปูมาขายกันเนาะ โอ้ข้าวจี่ปั้น พาเดินเบิ่งตลาดเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆเฮาก็สิ ไปขารถ พาชมตลาดเล็กๆน้อยๆเพราะตลาดนี้เขาพาเพื่อนๆมา เบิ่งดูแหละครับผมมาชมดูแหละตลาดนี้ แต่เก่าแถวนี้สิมีพวกไก่พวกหมูเนาะ พวกเป็ดเนาะเพิ่นมาขาย แต่มื้อนี้บ่ค่อยหลายครับ มันหนาวบ่ขึ้นใดอากาศมันเย็นเนาะเพิ่นบ่ค่อยมานะครับส่วนมากแถวนี้เพิ่นสิขายแบบนี้ครับเพิ่นสิใส่กระท่อมาขายเนาะ ใครอยากได้หยังก็ให้เลือกซื้อเมื่อเลี้ยงซื้อเมื่อหยังก็ได้ครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศตลาด สวรรค์ชัย
ไปได้ไหม ตื่นสิค้านะไปมันกัดบ่งามของเอง
เดี๋ยวสิย่างไป หาแลกเงินก่อนเพื่อนๆไปหาแลกเงินก่อนพอเฮาสิเดินทางเข้าไปใน แถวเซโปนเนาะเฮาย่าน ร้านแลกเงินแถวนั้น บ่มีเนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเฮาไปหาแลกเงินก่อนครับ ตะเวนกำลังขึ้นครับเพื่อนๆเห็นบ่ แนมไป <coughs> ตะเวนกำลังขึ้นครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย เขาตื่นแต่ตี 5:30เนาะเขาอาบน้ำกับมาย่างถามหารถก่อนเพราะว่าเรา ต้องเดินทางให้มันได้เช้าที่สุดต้องไปฮอดพุ่นประมาณเที่ยง ก็สันคนออกมารับบ่พอเขาเจ้าก็สิกลับเพราะว่าถ้าเขาเจ้ากลับเข้าหมู่บ้านไปแล้วมันก็โทรหากันบ่ได้ครับเพราะบ่มีคลื่นเลย บ่มีสัญญาณเลยเนาะ บรรยากาศ นะครับ <coughs> ตะเวนกำลังขึ้น เดี๋ยวเขาไปถามหารถอีกก็ ถามหารถก่อนว่าเพิ่นออกจากโมงเพิ่นสิ นอกจากนั้นมันก็มีถ้าเฮาผ่านเวลาช่วงนี้ไปเนาะ ผ่านเวลาช่วง8 โมงกว่านี่ไปมันก็สิมีรถอีกเทื่อนึงก็คือ เที่ยงถึงบ่ายโมงบ่าย 2น่ะเพื่อนๆไปฮอดเพิ่น6 โมงกะ เฮากับเขาในหมู่บ้านบ่ได้เนาะเพราะว่าติดต่อกันบ่ได้ บรรยากาศครับบรรยากาศก่อนสิเดินทางไปเซโปนเนาะ โอ้ย เพิ่นสิมาขายข้าวจี่ครับพ่อค้าแม่ค้าส่วนมากเป็นแม่ค้าเนาะ สิมาขายขนมให้เฮา ครับ ถารถคันนี้ครับเพื่อนๆ เพิ่นขึ้นของแล้วก็สิเดินทางครับเพื่อนๆครับ
แต่อยากถามเลย
<laughs> อยากได้เลยอยากอะไร
เห็นยังไม่แต่อยากได้นะ